สวัสดีค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับช่องนิยายรักนะคะ ช่องนิยายที่จะพาคุณไปเพลิดเพลินกับนิยายในรูปแบบของนิยายเสียง เป็นประจำทุกวันพุธและพฤหัสของสัปดาห์ กับคลิปนี้ประจำวันที่ 9 เดือน 9 ของปี 2020 และเช่นเคยค่ะ ช่วงพูดคุยกันต้นคลิปกับตุ๊กตา วันที่ 9 เดือน 9 มีหลายๆเว็บไซต์ชื่อดัง รวมถึงร้านค้าขนาดใหญ่จัดแคมเปญลดกระหน่ำ summer sale กันเลยนะคะ มีใครไปร่วมแคมเปญมาแล้วกันบ้างคะเนี่ยช็อปเผื่อตุ๊กตากันด้วยนะคะ ไหนๆวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 9 เดือน 9 แล้ว ตุ๊กตาก็ขอพูดถึงความหมายของเลข 9 กันหน่อยก็แล้วกันค่ะ เรามาดูตามความเชื่อของไทยกันก่อน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคนไทยถือว่าเลข 9 เป็นเลขมงคล เป็นเลขที่แสดงถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะพ้องเสียงกับคำว่าก้าวหน้า ซึ่งหมายถึงการพัฒนาไปข้างหน้านั่นเองค่ะ นอกจากนี้ในทางโหราศาสตร์ เลข 9 ยังถือว่าเป็นเลขของพระเกศ วิญญาณ เทพยดา และพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่อีกด้วย หลายๆคนจึงนิยมจะให้มีเลข 9 อยู่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เลขที่บ้าน หรือเลขทะเบียนรถ เพราะจะได้อุ่นใจว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทำอะไรก็จะเจริญก้าวหน้านั่นเองค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าทางนี้ทางนั้นต้องขึ้นอยู่กับกรรมดีที่เรากระทำไว้ด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูตามความเชื่อของคนจีนกันบ้างนะคะ เลข 9 นั้น คนจีนเปรียบเสมือนหยินหยาง โดยชาวจีนโบราณเชื่อกันว่าตัวเลข 9 เป็นเลขหยาง วันที่ 9 เดือน 9 มี 9 2 ตัว หรือว่ามีหยางเป็นคู่ เลยมีเทศกาลฉงหยางขึ้นค่ะ เป็นเทศกาลแห่งอายุยืนยาว การปฏิบัติตามประเพณีต่างๆ ในเทศกาลฉงหยาง จะทำให้มีอายุมั่นขวัญยืนนั่นเองค่ะ ตุ๊กตาเชื่อเลยว่าหลายๆท่านมีความเชื่อเรื่องตัวเลขกันอยู่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเลขมงคลหรือว่าเลขเสริมดวง ความเชื่อเป็นสิ่งที่ไม่ผิดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องตั้งมั่นอยู่ในความดีด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้พ่อเลี้ยงภูวินมารออยู่แล้ว เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เผลอรักเกี่ยวใจตอนที่ 37 ข่าวที่ว่าแพรพราวฟื้นคืนสติแล้วทำให้ทอรุ้งค่อยๆถอยฉากออกมาอย่างเงียบๆ ดวงตาที่เคยส่องประกาย ตอนนี้กลับดูว่างเปล่าและเหม่อลอย ทอรุ้งหยุดยืนมองออกไปที่ท้องน้ำกว้างที่เธอเกือบจะจบชีวิตคนที่เธอเกลียดได้สำเร็จ ทำไมกัน ไม่ว่าเธอจะเป็นแพรวพราวหรือทอรุ้ง แต่เธอก็ยังไม่ได้ในสิ่งที่อยากได้อยู่ดี แต่ที่น่าตลกกว่าอะไรทั้งหมด คือคนที่ได้ทุกอย่างไป คือคนคนเดียวกัน ไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบัน แล้วเธอล่ะได้อะไร ยิ่งเธอยิ่งดิ้นรน เธอยิ่งถลำลึกถึงขนาดยอมเป็นฆาตกรเพื่อให้ตัวเองสมหวังอย่างนั้นเหรอ ใช่ เธอสั่งฆ่าคมเดชเอง เพราะมันอยากโลภไม่เข้าเรื่อง กับไอเดชาก็เหมือนกัน ขอเพียงแค่มันตายไปเท่านั้น แม่เธอก็จะพ้นผิด แต่เรื่องมันกลับตาลปัตรไปหมด ไอเดชาไม่ตาย แต่คนที่ต้องมาจบชีวิตลงกลายเป็นแม่ของเธอ แถมผู้หญิงอีกคนที่เธออยากจะจบชีวิตมันก็ดันรอดขึ้นมาอีก ไม่นานเรื่องทุกอย่างก็ต้องเปิดเผย แล้วเธอจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร แม่คะ หนูขอโทษ ทอรุ้งพึมพำพูดขึ้นมาอย่างเหม่อลอย แล้วสองขาก็ก้าวเดินลงไปในน้ำที่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ จนยืนไม่ถึงในที่สุด พอกันทีกับชีวิตที่ไม่เหลือคุณค่าแบบนี้ จะให้กลับไปแก้ไขอะไรก็คงไม่ทัน ทอรุ้งค่อยๆหลับตาลง แล้วปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งลงไปเรื่อยๆ ยังไม่คิดจะขัดขืน แต่ดูเหมือนมัจจุราชจะเล่นตลก เมื่อร่างของเธอถูกดึงขึ้นให้โผล่พ้นผิวน้ำ แล้วถูกลากเข้าฝั่งด้วยแรงของใครคนหนึ่งทันที จะบ้าหรือไง อยู่ๆเดินลงไปแบบนั้น คิดจะหนีความผิดด้วยวิธีโง่ๆอย่างนั้นเหรอ ผมไม่ยอมหรอก อย่างน้อยคุณต้องขอโทษพี่พราวก่อน นัดดนัยอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่มีอะไรต้องขอโทษ ยังไงฉันก็ได้ชื่อไปแล้วว่าเป็นฆาตกร ไม่ใช่ คุณไม่ใช่ฆาตกร ไม่มีใครตายทั้งนั้นแหละ รวมถึงแม่คุณด้วย เชฟเพิ่งโทรมาบอกเมื่อกี้เองว่าเจอตัวแม่คุณแล้ว ตอนนี้กำลังพาไปส่งโรงพยาบาล จริงเหรอ ทอรุ้งตาโตขึ้นทันทีที่ได้ยิน จริงสิ ผมจะโกหกคุณทำไม ส่วนไอ้คมเดชก็ปลอดภัยดี มีคนช่วยมันไว้ได้ มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองไปนอนอยู่กลางป่าได้ยังไง ดันคิดไปซะได้ว่าละเมอเดินไปเอง <laughs> ละเมออย่างนั้นเหรอ บ้าจริง แต่ถึงยังไงฉันก็คงไม่รอดหรอก พ่อเลี้ยงคงไม่ปล่อยฉันไว้ ฉันเกือบฆ่าผู้หญิงของเขาไปแล้วนี่ ทอรุ้งพูดแล้วยิ้มเยาะตัวเองที่มุมปาก เพราะถึงอย่างไร เธอก็คงขึ้นชื่อว่าเลวอยู่ดีในสายตาของภูวินกับผู้หญิงคนนั้น พี่พราวบอกว่ารถมันคันเร่งค้างไหลลงไปเองไม่เกี่ยวกับคุณ ทอรุ้งหันขวับมองหน้านัดดนัยทันทีที่ได้ยิน อะไรนะ พี่พราวบอกแบบนั้นจริงๆ และเชื่อเถอะว่าพี่พราวมีอิทธิพลกับพ่อเลี้ยงมากกว่าที่คุณหรือผมจะคิดถึงเสียอีก แต่ถึงยังไงผมก็ยังอยากให้คุณไปขอโทษพี่พราวอยู่ดีกับทั้งหมดที่คุณทำลงไป ทอรุ้งสะอึกจนพูดไม่ออก เหมือนมีก้อนอะไรแล่นขึ้นมาจุกอกไว้ แพรพราวไม่โกรธเธออย่างนั้นหรอ แถมยังช่วยเธออีก ทำไมนะ ทำไมกัน แล้วน้ำตามากมายก็หลั่งลงมาเป็นสาย พร้อมๆกับความรู้สึกผิดที่ถาโถม กลับตัวซะเถอะคุณรุ้ง ยังมีเวลาให้คุณทำดีชดเชยอีกเยอะเลยทีเดียว จริงเหรอ ยังมีโอกาสสำหรับเธออยู่อีกจริงๆเหรอ เพื่อแม่คุณไง จริงสินะ เธอยังมีแม่อยู่ ทอรุ้งยิ้มออกมาทั้งน้ำตา รู้สึกขอบคุณคนตรงหน้าอย่างบอกไม่ถูก ที่ช่วยยื้อชีวิตของเธอเอาไว้ และเธอก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยจริงๆ ว่าโอกาสจะถูกหยิบยื่นมาให้จากคู่หูที่เธอชิงชัง เช้าวันรุ่งขึ้น เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ปรากฏอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ พร้อมๆกับคำปฏิเสธการข้องเกี่ยวทุกข้อกล่าวหา พร้อมๆกับคำประกาศตัดขาดจากสองแม่ลูกอย่างไม่ใยดีจากไกรสอน และไม่ทันข้ามวัน เรื่องราวต่างๆที่ไม่มีใครรู้ของไกรสอนก็ถูกขุดคุยขึ้นมาให้ข่าวจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้อย่างอดีตภรรยาที่ดูเหมือนจะเจ็บช้ำไม่น้อยกับความใจดำของอดีตสามี เรื่องราวต่างๆจึงถูกนำไปขุดคุยต่อจนสาวไปถึงความสัมพันธ์ลับๆที่มีกับอดีตนักการเมืองในจังหวัดข้างเคียง จนได้รู้ว่าไกรสอนเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผลประโยชน์จากขบวนการค้าอาวุธเถื่อนเช่นกัน ซึ่งเรื่องนี้ภรรยาที่เป็นอดีตไปแล้วอย่างศรีสมรเองก็เพิ่งรู้ ปริศนาเรื่องบุคคลที่จ้างวานให้ไล่ล่าภูวินบนทางหลวงจึงถูกไขขึ้นเมื่อไกรสอนยอมสารภาพออกมาจนหมดเปลือกว่าซ้อนแผนของลูกสาวหวังแก้แค้นเพราะโกรธแค้นที่พ่อเลี้ยงภูวินทำให้ตนเสียผลประโยชน์พร้อมๆกันนั้นทอรุ้งก็ให้สัมภาษณ์ตีแผ่ชีวิตของตัวเองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันลงคอลัมน์พิเศษพร้อมๆกับทิ้งข้อความสั้นๆไว้ท้ายบทสัมภาษณ์ว่าขอโทษและขอบคุณที่ให้โอกาส ถึงแม้จะไม่ได้ลงชื่อว่าเอ่ยถึงใครแต่แพรพราวก็อดยิ้มไม่ได้เมื่อได้อ่านข้อความนั้น นั่งยิ้มอะไรอยู่คนเดียวครับพี่พราว อ้าวนัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วนั่นหน้าไปโดนอะไรมา แพรพราวถามแล้วเจ็บแทนเมื่อเห็นใบหน้าของหนุ่มรุ่นน้องมีพลาสเตอร์ยากินพื้นที่ไปกว่าครึ่ง ฝีมือพี่พลนะครับพอดีคุณรุ้งเขาดันให้สัมภาษณ์สมหดเปลือกเรื่องที่ผมเคยเป็นหนี้พนันบอลเลยพลอยแตกไปด้วยผลก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับว่าแต่พี่พราวอ่านอะไรอยู่ครับเนี่ย บทสัมภาษณ์คุณรุ้งน่ะ อ๋อจะว่าไปคุณรุ้งเขาก็น่าสงสารนะครับผ่านเรื่องอะไรมาเยอะแยะเลย เมื่อก่อนตอนเด็กๆก็โดนแกล้งตลอดแต่พี่ก็ไม่เคยรู้เลยนะว่าตัวเองจะเป็นสาเหตุให้คุณรุ้งโดนแกล้งขนาดนั้นจะว่าไปคำคนนี่น่ากลัวเนาะจะพูดให้ใครดีหรือจะให้ใครร้ายก็ได้มันทำให้พี่ต้องกลับมานั่งคิดเลยว่าเผลอพูดจาทำร้ายจิตใจใครไปบ้างหรือเปล่า นั่นสินะครับ ว่าแต่พี่พราวเถอะครับ หมดเรื่องยุ่งๆแล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะมีข่าวดีครับเนี่ย ข่าวดีอะไรหรอ แหม ก็เรื่องแต่งงานยังไงล่ะครับ ว่าไงครับ เมื่อไหร่ แต่งงาน บ้าแล้วนัด แค่บอกรัก คุณภูยังไม่เคยบอกเลย แล้วจะแต่งกันได้ยังไง พูดไปพลางถอนหายใจ โห ไม่สำคัญแล้วมั้ง ขนาดนี้แล้ว ก็อยากได้ยินนี่ มันเป็นเรื่องของผู้หญิง นัดไม่เข้าใจหรอก แพรพราวพูดแล้วทำปากยื่นให้หนุ่มรุ่นน้องแอบขำ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาทำตามแผนที่พี่พราววางไหมล่ะครับ ฮึ แผน ชุดก็ตัดเสร็จแล้วนี่ครับ ไม่ลองไปหน่อยหรอ งานเลี้ยงขอบคุณสื่อที่ว่าน่ะ จริงสิ พี่ลืมไปแล้วนะเนี่ย นัดนี่ความจำดีเป็นบ้าเลย โอ๊ย นัดดนัยร้องจนเสียงหลง เมื่อแพรพราวเผลอฟาดมือลงมาที่หลังเขาอย่างเต็มแรง เวอร์ไปแล้วนัด พี่แค่ตีเบาๆเอง เจ็บจริงครับ นัดดนัยพูด พลางทำหน้าตาเหย่เกให้แพรพราวตาโต นี่อย่าบอกนะว่าพี่พลอัดนัดจนน่วมทั้งตัว เปล่าครับ ของพี่พลอยู่แค่บนหน้าครับ ส่วนที่ตัวนี่ฝีมือพ่อเลี้ยงครับ คำตอบของนัดดนัยทำเอาแพรพราวอึ้ง สักพักก็หลุดหัวเราะออกมา แหม ช่างเป็นเจ้านายที่ดูแลลูกน้องอย่างทั่วถึงจริงๆ และแล้วค่ำคืนวันงานเลี้ยงก็มาถึง แพรพราวสำรวจดูตัวเองในกระจก แล้วรู้สึกเขินๆยังบอกไม่ถูก แต่ลองเมื่อตัดสินใจไปแล้ว ก็เอาวะ เป็นไงเป็นกัน กะเวลารอให้กำพลกับนัดดนัยมาถึงตามเวลาที่นัดกันไว้ แพรพราวก็ค่อยเดินเข้าไปรวมกลุ่ม ทั้งๆที่เธอแต่งตัวเสร็จตั้งแต่ 15 นาทีก่อน พอนัดดนัยเห็นแพรพราวก็ถึงขั้นผิวปากหวือ วันนี้พี่พราวสวยจังเลยนะครับ รับรองหนุ่มๆมองตามกันเกลียวแน่ๆ ภูวินนิ้วหน้าทันทีที่ได้ฟัง แล้วหันมองคนที่กำลังเดินมาหากัน ร่างเพรียวได้รูปที่ระยะหลังดูเหมือนจะผอมลงไปนิด แต่ยิ่งกลับรับกันได้ดีกับชุดผ้าไหมเกาะอกรัดรูปที่ถูกออกแบบมาให้ทันสมัย ด้วยเป็นชุดกระโปรงสั้นที่เล่นระบายพริ้วเปิดโชว์ไหล่ที่ขาวเนียน แต่ดูเหมือนมันจะสั้นไปนิดจากชายกระโปรงที่ควรจะอยู่ระดับเข่ากลับเลยขึ้นมาโชว์ขาอ่อนไปเป็นคืบ จะด้วยเพราะคนใส่เกิดสูงเกินชุดที่ตัดมา หรือจะเป็นเพราะดีไซน์ก็ตามแต่ แต่นั่นมันทำให้ภูวินไม่พอใจ แล้วไหนยังจะช่วงบนที่เปิดโชว์ตั้งแต่ลำคอที่งามระหงไปจนถึงไหล่ที่ขาวเนียนนั่นอีก ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่ชอบ ไปเปลี่ยนชุด นั่นไงมาแล้วเสียงที่เธอรอคอย อะไรกันครับพ่อเลี้ยง นัดว่าชุดนี้ก็สวยดีออก อีกอย่างมันจะไม่ทันเอานะครับ จริงไหมครับพี่พล นัดดนัยพูด พลางชี้ไปที่นาฬิกาข้อมือของตัวเอง บอกเป็นใน แล้วหันไปขอความเห็นจากแนวร่วมอย่างพี่ชาย พ่อเลี้ยงจะไปไหนครับ ยังไม่ทันที่กำพลจะได้ตอบ ก็ต้องหันมาถามอีกคำถาม เมื่อเห็นเจ้านายหนุ่มทำท่าจะก้าวเดินจากไป จะไปยืมผ้าคลุมไหล่ของแม่แก้วมาให้พราวไม่เสียเวลามากหรอก นัดดนัยรีบหันมาขยิบตาส่งสัญญาณให้แพรพราวทันที พราวไม่เอาหรอกนะคะ ร้อนแย่ อากาศอย่างนี้เนี่ยนะร้อน มีแต่จะหนาวตายซะมากกว่า ภูวินที่เริ่มจะอารมณ์บูดหันมาตอบโต้ทันที และนั่นมันก็จริงยิ่งกว่าจริง พอเขาพูดขึ้นมาก็เริ่มจะรู้สึกหนาวแล้วเหมือนกัน แต่เธอไม่ยอมแพ้หรอก เดี๋ยวเข้างานก็ร้อน คนตั้งเยอะแยะ เดินเบียดกันไปเบียดกันมา ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องไป เอ๊ะ คุณภู นายสองคนล่วงหน้ากันไปก่อน ไม่ต้องรอให้ภูวินพูดซ้ำ นัดดนัยรีบลากพี่ชายขึ้นรถในทันที ถึงแม้จะยังงงๆอยู่บ้าง แต่พอเห็นน้องชายแอบขยิบตาให้แพรพราวกำพลก็ยอมขึ้นรถแต่โดยดี เพราะมั่นใจว่าเด็กสองคนนี้ต้องกำลังเล่นซนอะไรกันอยู่แน่ๆ แต่เรื่องนั้นเดี๋ยวเขาค่อยไปถามเอาทีหลัง ตอนนี้คงต้องตามน้ำกันไปก่อน ทีนี้จะเอายังไง แน่ ยังมีหน้ามาถามเธออีก เธอสิต้องถามว่าเขาจะเอายังไง ไปเปลี่ยนชุดแล้วฉันจะพาเธอไป ยังไม่ทันจะได้ตอบคำถาม ก็หาทางออกให้เสร็จสรรพ พราวไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ อุตส่าห์เสียเงินตัดมาตั้งแพง เงินฉันไม่ใช่เงินเธอ นั่นมันก็จริง แพรพราวเม้มปากแน่นยังเริ่มจนมุม ก่อนจะงัดไม้เด็ดขึ้นมาใช้ ใช่สิ พราวมันเป็นคนจน ไม่มีสมบัติติดตัวนี่คะ แถมยังเป็นหนี้คุณภูอีกตั้งหลายอย่าง พราวลืมไปว่า พราวไม่มีสิทธิ์จะทำอะไรตามใจตัวเอง พราวเป็นแค่คนรับใช้คุณใช่ไหมคะ แพรพราวพูดแล้วแกล้งเบือนหน้าหนีอย่างน้อยใจ อ่ะ แถมเสียงสะอื้นให้อีกหน่อย กลัวจะเล่นไม่ใหญ่พอ ภูวินถึงขั้นยกมือขึ้นขยี้หัวตัวเอง ถ้อยคำตัดพ้อกับอาการน้อยใจของคนตรงหน้า คนที่โมโหหึงจนลืมตัวไปชั่วขณะ เริ่มรู้สึกผิด เขาไม่คิดว่าหญิงสาวจะคิดมากกับคำพูดของเขาถึงเพียงนี้ ร่างสูงใหญ่ค่อยๆสาวเท้าเดินไปหาคนตัวเล็ก ที่ยังคงก้มหน้านิ่ง และยกมือขึ้นแตะที่ท่อนแขนกลมกลึงนั้น พลางเอ่ยเรียกชื่ออย่างแผ่วเบา พราว พราวจะไปเปลี่ยนชุดค่ะ แต่ถ้ามันทำให้คุณภูเสียเวลามาก พราวไม่ไปก็ได้ค่ะ แพรพราวรีบพูดสวนขึ้นมาทันที พร้อมๆกับอาการก้มหน้านิ่ง ไม่ยอมสบตากับชายหนุ่มอีกเหมือนเดิม ยิ่งทำให้ภูวินรู้สึกสะเทือนในหัวอก พราว ฉันขอโทษ เธอกำลังเข้าใจฉันผิด ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น ฉันไม่เคยคิดเรื่องหนี้บุญคุณอะไรกับเธอทั้งนั้นแหละ และฉันก็ไม่เคยเห็นเธอเป็นแค่คนรับใช้ด้วย ไม่จริงหรอกค่ะ คุณภูเอาแต่บังคับพราวให้ทำนู่นทำนี่ตลอด ถ้าคุณภูไม่เห็นพราวเป็นคนรับใช้ เป็นลูกหนี้ที่ต้องชดใช้ แล้วจะเห็นเป็นอะไรล่ะคะ คราวนี้ดวงตากลมโตไม่ได้หลบสายตาอีกแล้ว แต่กลับจ้องนิ่งเข้าไปในดวงตาสีนิลอย่างรอคอยคำตอบ และประกายตาบางอย่างในดวงตาคู่งามนั้น ก็ทำให้ภูวินจับความผิดปกติบางอย่างได้ เช่นกัน รอยยิ้มเจ้าเล่ห์อย่างรู้ทัน ถูกจุดขึ้นที่มุมปากของชายหนุ่มทันที แล้วเธอล่ะ คิดยังไงกับฉัน คำถามของภูวินทำเอาคนรอฟังคำตอบแอบขัดใจ จนลืมความตั้งใจที่ตัวเองพยายามทำมาจนหมดสิ้น โธ่คุณภูนะคุณภูจะบอกว่ารักพราวหน่อยไม่ได้หรือยังไง ทำไมกะอีแค่คำว่ารักนี่มันพูดยากนักหรือไง อุ๊บ แพรพราวอุทานอย่างตกใจ เมื่ออยู่ดีๆ คนตรงหน้าก็ฉกวูบลงมา เอาปากตัวเองมาแนบทับปิดปากเธอจนสนิท ก่อนจะค่อยๆมอบความหวานล้ำให้อย่างอ่อนโยน นี่ยังไงล่ะคำบอกรักของฉัน บอกเธอไปตั้งหลายครั้งแล้ว ไม่รู้หรือไง ไม่เหมือนกันสักหน่อย เสียงที่เคยแหว่แวดเมื่อครู่ ตอนนี้กลับทำได้แค่เพียงพึมพำ คิดว่าฉันจูบคนเล่นๆไปทั่วหรอ พูดเสร็จ ปากหนาก็ฉกวูบลงมางับที่ริมฝีปากบางอีกหนึ่งทีอย่างทำโทษ จนเจ้าของมันครางอู้ คนขี้โกง แล้วใครมาเจ้าเล่ห์กับฉันก่อน วางแผนอะไรอยู่สารภาพมาซะดีๆ ไม่เห็นยุติธรรมเลย พราวอุตส่าห์ลงทุนแต่งตัวท้าลมหนาวอยู่ตั้งนาน คุณภูจะมาจับได้ง่ายๆอย่างนี้ได้ยังไง ก็เธอมันไม่เนียนเอง แค่ฉันมองตาเธอฉันก็รู้หมดแล้วว่าเธอคิดอะไรอยู่ นี่แหละ พราวถึงบอกว่าขี้โกง ที่พราวมองตาคุณแล้ว พราวไม่เห็นรู้เลยว่าคุณคิดอะไรอยู่ อีกหน่อยก็รู้เองนั่นแหละ คงใช้เวลานาน ให้ตลอดชีวิตเลยพอไหม พูดแล้วห้ามกลับคำ ดวงตาสองคู่สบกันนิ่ง ด้วยแววตาหวานเชื่อม ก่อนจะถูกถักทอเกี่ยวกันไว้ โดยถ้อยคำที่สั้นๆ แต่หนักแน่นของภูวิน สัญญา เพียงเท่านั้น แพรพราวก็รับรู้ได้ในวินาทีนั้นเลยทันทีว่าคำบอกรักมันไม่จำเป็นกับเธอเลยสักนิด เพราะตอนนี้เธออ่านสายตาของภูวินออกแล้วว่าเขารักเธอมากเพียงใด เธอเองก็ขอสัญญาเช่นกันว่าจะรักผู้ชายคนนี้ไปตราบชั่วนิรันดร์ อ่ะอย่าเพิ่งไปนิยายของเราจบนะคะ ยังมีตอนพิเศษสั้นๆ แถมให้อีกหนึ่งตอน ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไว้ติดตามชมกันในคลิปหน้า อย่าลืมไปติดตามรับชมรับฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ